นิทานเรื่อง แม่หมูกับแม่หมา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หมูกับหมาทะเลาะกันว่า ตัวไหนจะให้กำเนิดลูกได้มากกว่ากัน โดยทั้งคู่ต่างอ้างว่า ให้กำเนิดลูกเพิ่มได้มากเช่นกัน หมาพูดขึ้นมาว่า ฉันสามารถให้กำเนิดได้ในเวลาอันสั้นที่สุด จากสัตว์สี่เท้าทั้งหมด แล้วหมูก็พูดว่า เป็นความจริง ที่เธอสามารถให้กำเนิดลูกได้หลายตัวในเวลาอันสั้น แต่ดวงตาของลูกทั้งหมดของคุณยังไม่เปิดออกมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่จริงเสมอไปที่คุณควรทำงานให้เสร็จโดยเร็ว สิ่งสำคัญ คือคุณต้องทำงานให้เสร็จอย่างสมบูรณ์เรียบร้อย นิทานเรื่อง แม่หมูกับแม่หมา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หมูกับหมาทะเลาะกันว่า ตัวไหนจะให้กำเนิดลูกได้มากกว่ากัน โดยทั้งคู่ต่างอ้างว่า ให้กำเนิดลูกเพิ่มได้มากเช่นกัน หมาพูดขึ้นมาว่า ฉันสามารถให้กำเนิดได้ในเวลาอันสั้นที่สุด จากสัตว์สี่เท้าทั้งหมด แล้วหมูก็พูดว่า เป็นความจริง ที่เธอสามารถให้กำเนิดลูกได้หลายตัวในเวลาอันสั้น แต่ดวงตาของลูกทั้งหมดของคุณยังไม่เปิดออกมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่จริงเสมอไปที่คุณควรทำงานให้เสร็จโดยเร็ว สิ่งสำคัญ คือคุณต้องทำงานให้เสร็จอย่างสมบูรณ์เรียบร้อย นิทานเรื่อง แม่หมูกับแม่หมา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หมูกับหมาทะเลาะกันว่า ตัวไหนจะให้กำเนิดลูกได้มากกว่ากัน โดยทั้งคู่ต่างอ้างว่า ให้กำเนิดลูกเพิ่มได้มากเช่นกัน หมาพูดขึ้นมาว่า ฉันสามารถให้กำเนิดได้ในเวลาอันสั้นที่สุด จากสัตว์สี่เท้าทั้งหมด แล้วหมูก็พูดว่า เป็นความจริง ที่เธอสามารถให้กำเนิดลูกได้หลายตัวในเวลาอันสั้น แต่ดวงตาของลูกทั้งหมดของคุณยังไม่เปิดออกมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่จริงเสมอไปที่คุณควรทำงานให้เสร็จโดยเร็ว สิ่งสำคัญ คือคุณต้องทำงานให้เสร็จอย่างสมบูรณ์เรียบร้อย นิทานเรื่อง แม่หมูกับแม่หมา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หมูกับหมาทะเลาะกันว่า ตัวไหนจะให้กำเนิดลูกได้มากกว่ากัน โดยทั้งคู่ต่างอ้างว่า ให้กำเนิดลูกเพิ่มได้มากเช่นกัน หมาพูดขึ้นมาว่า ฉันสามารถให้กำเนิดได้ในเวลาอันสั้นที่สุด จากสัตว์สี่เท้าทั้งหมด แล้วหมูก็พูดว่า เป็นความจริง ที่เธอสามารถให้กำเนิดลูกได้หลายตัวในเวลาอันสั้น แต่ดวงตาของลูกทั้งหมดของคุณยังไม่เปิดออกมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่จริงเสมอไปที่คุณควรทำงานให้เสร็จโดยเร็ว สิ่งสำคัญ คือคุณต้องทำงานให้เสร็จอย่างสมบูรณ์เรียบร้อย